สวัสดีครับ เราจะไปผสมปืนกัน
ปะใจ
ชมการทำงานนะฮะหลายๆมุม
โอ
จับฟางแยงกับ้พี่ก็ได้
นะครับผมมาแล้ว ที่เราก็จอม
ยาว
มุมแบบนี้
ราม มีไหม
ห้อง
ไม่ใช่ กออิฐนะครับ
นี่หลบหลบนอน
เดี๋ยวพวกเรา นี่มี มีปูนผสมด้วยนะครับนี่นะครับ
จับทรายมาเลยครับ
โอ้บ่าวสุดยอดสวยงาม
หาตังค์ก่อน
บ่าวกินกันเลย
ดูที่การดูเอียง ไปเก็บเงินร้อยมันพ่อเงินร้อย
อืม
เงินลอย
มาตักทรายนะ เดี๋ยวหาร่อนกับลุงเอก
เงินลอย ไปเดี๋ยว โอ้ ไปกันเลย
เออ
เชื่อว่าถึงนี่ อ่ะถึงได้กันคนละมุงคนละไม้เลย
คุณพ่องานร้อย
ก็เลยครึ่งกระสอบผมเอง เหลือทั้งสอบเลย
ตอบเลยก็ได้เพราะก่อด้วยนี่ฝั่งนี้เลยอีกสองอีกฝั่งหนึ่ง
โอเคหนึ่งกระสอบเลย
ฝั่งก่อน
สิบสิบสองเหมือนเดิมใช่ไหมพ่อ
อ่ะคุณจะว่างดีอยู่
โอเค
ว่างอยู่
ตายเราน่าจะพอดีหรือเปล่ารู้นะ สูสีอยู่นะ
นี่ก็มาอีกหนึ่งกระสอบทรายนะครับผม ตบปูนไว้นะครับผม
ปูนหมดปุ๊บเราเริ่มใหม่ทันทีนะทุกท่าน
ปูนเลือดเลือดไปสอบ เลยสอบเดียวบ่
วิ่งมาซื้อก็ได้นะ
นะ นะ
อืมไม่ยาก
เอา เอาเอารถทราย
สั่งเคอรี่มาเลย
เนาะ
มาส่ง
แผงฉาบก็
อีกตักใกล้ๆ
โอ้
ใกล้ๆนี่
ยังไงผีเปล่า
สิบห้า เนี่ย
ได้หมดนะ
ไปเดี๋ยวก็เก็บเลย
แต่ร่อนแบบนี้เนี่ย
มุมตรงนี้เลยครับ
สามารถฉาบได้ด้วยแล้วก็ก่ออิฐได้ด้วยนะตี
นี่
ก่ออิฐก็จะง่าย
คุณพ่อเขางานร้อยเรางานห้าสิบ
เรางาน
ร่อนทรายแห้งนะวันนี้ทรายมันไม่เปียกนะครับ
ไฟแห้งก็จะร่นง่ายหน่อย
อืม
ยังยังขอทีมงานสมปูนก่อนนะครับผม
โอ้โห
จะได้ ต่อให้เสร็จแล้วก็กั้นห้องน้ำต่อเรา แล้วผนังสองตู้จะแยกกันใช่ไหม
แสดง แสดงว่าที่มันเยอะๆนั่นคือมันหินใช่ไหม
ฮะ ห้องน้ำกับห้องนอนเนี่ยแยกกันใช่ไหมห้องน้ำเนาะ
เออน่าจะอย่างนั้น
เออเพราะว่าถ้าทำมันถึงกันมันจะใหญ่กว่า
เดี๋ยวน้ำเข้า
ไม่ใช่อันนี้
แยก แยกแยกอยู่เนาะ
นี่ดีกว่า
จะได้มีพื้นที่ให้หมานอน อืม
เดี๋ยวรอก่อนนะพี่
เออ
นอนข้างห้องน้ำเหรอ
เออใช่
เดี๋ยวงานหลายจุดนะวันนี้พี่เอกก็ขึ้นด้านหน้าไว้เสร็จแล้วนะเดี๋ยวรอมาแล้วก็ปั่นอีกทีนึง
วันนี้ปีใหม่อาจจะมีข่าวดี
กี่คู่แล้วอ่ะ
สองแล้วครับ
เกี่ยวกับพี่บ่าว
สองแล้วนะ
ครับผม
นะ
ตื่นนะตื่นนะ
ใส่เต็มๆมาเลยเออ
ไอ้นี่ของขวัญปีใหม่
เอา
ยิ่งใหญ่
เกี่ยวกับพี่บ่าวบอก
มาเลยเกี่ยวกับ
มันเปียกเลย
งานนี่แหละ
สี่
ถ้าเปียกมันจะลดยากนิดนึง
ของ ของพี่บ่าววันไหน
โอ้พี่ว่ายังไม่รู้เลย วันไหนวันนั้นแหละที่เรา
เดี๋ยว ไม่บอกล่วงหน้าไหมจะได้รู้
เออ ก็ให้มืดจังนะ นี่ โอเคนะคลิปนะ คลิปนี้ก็ รอก่อบล็อกเรานะตัวปูแล้วก็ก่อบล็อกให้เสร็จกันห้องให้เสร็จนะครับแล้วก็ฉาบ จบงานฉาบนะครับแล้วก็ก่อห้องน้ำต่อนะครับ แล้วก็เตรียมขึ้นโครงเหล็กนี่ไม้ฝาเชล่าผนังครับผม
โอเค หนึ่งสองสาม
ครับไม้คนมือนะครับ ร่วมแรงร่วมใจ ตามบ้านมากโอกาสนะครับทุกที
หก
หกเฮ้ยเจ็ด
หกแล้วเจ็ด
โอ้ตักไฟช้าจังเลย อ่า มันไม่ทันแล้วเนี่ย
หกแล้วนะครับ
หมดแล้ว
แบบนี้เปียกน่าจะลงยากอยู่
โอ้ตายเปียกเลยวันนี้ ไม่ได้นานๆหน่อยนานๆไง
แปด
อันนี้ก็ลุยกันอยู่นะครับ
แปดแล้ว
ดีไหม
ดีนะ
เออ ปูนเราเฉียดฉิวได้น้องทรายเราเนาะ เฉียดฉิวพอดีเนาะ
โอ้เมื่อยแขนข้างหนึ่ง
เออมันต้องได้เพิ่มเลยเนาะถ้าขึ้นคิวเนาะ
เท่าไหร่นะสิบปะ
สิบแล้ว โอ้ช้าจังเลย
ช้าจังเลยอ่ะโอ้
เออ
บล็อกข้างในพอดีบล็อกว่ะ
ต่อเลย
เพราะเราต้องก่อห้องน้ำอีกเด้เนาะ
แปด
เฮ้ย
นิดหน่อยอ่ะ
ต้องเผื่อด้วยนะเพราะว่าหิน
แปด
เดี๋ยวลองฝีมือดู
เราเทเป็นคู่เลยนู่น
ใช่ไหม ที่ถูกแล้วเนาะ
โอเคครับทุกท่านนะก็
เก้า
ลุย ต่อนะช่วงเช้าเอาเสร็จนะพี่น้อง
สิบ เราใส่สิบสามก็ได้นะพี่เนาะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
พอเราเผื่อที่เอาหินออกด้วย
อืมเป็นคู่เลย
อันนี้สิบเลยเนาะ
สิบแล้ว
แขนหมดแรง
มันปวดแขนไหมต้นใจไหม
ทำไมไม่ถากเอาตัวแห้งๆหน่อย เริ่มเอาฟางนี่เอิด
ที่ที่เอาที่ต่ำๆตรงนี้แหละ
ใช่มันสูง
อะไรเจ้าเจ้าไม่ไหวแล้วเนาะ
เอาตัวเปียกมาผสมปูนมันจะไม่พอดีมันกะไม่ถูก ตัวเปียกเดี๋ยวปูนมันเหลวเกินเดี๋ยวพี่เบา
หนึ่งสองสามปุ๊บ
เดี๋ยวพี่บ่าวทำไม่ได้ ฝีมือไม่พอ
กูกู กูกูไลถึงกับร้องขอชีวิต
สิบแล้วสิบสอง
ไอ้หนูเอาอีกสักอันหนึ่ง เอาแห้งๆนะ
สิบสองอืม
ครับก็ตอนนี้โคเล ได้ครบเซตแล้วนะฮะ
นะ อันนี้แห้ง
แห้งๆเอาแห้งๆไม่เอาน้ำ
อ่าอ่ะแห้งแห้ง
เอาใส่ลงมาด้วย สิบสองสิบสามพอดี
ต่อไป สวย ต่อไปให้เขาเทไกลๆกันเนาะหูตาย
มันรวมกันเยอะเนาะ ไม่ได้ยินเลย หนึ่งสองสาม โอเคตอนท้ายก็เสร็จแล้วสิบสาม
โอเคครับ เรียบร้อยทุกท่าน
สิบสามฟุตหรือว่าสิบสามถังนั่นเอง
ต่อไปเราก็จะทำการ
นะครับ
เอาปูนมาผสมเนาะ
อัปเดตล่าสุด ก็ยังคงเดินต่อเนื่องครับแล้ววันนี้
อ่ะ นะครับเสร็จแล้ว
ได้
ปูหมดแล้วนะช่วงเช้า
ตอนใจ เออ
ชุดแรกนะตอนนี้ผสมทันที
ไม่เหนื่อยเลย
เออ
อันนี้ก็เป็นส่วนของห้องนอนเนาะ
พี่ไข่มังกร
ห้องที่สองนะก็จะต่อขึ้นมานิดนึงแบบนี้นะครับ
ไปจุ๊บไปเลย เสร็จเรียบร้อย
นะครับผมก็ร่อนทรายเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวก็จะเอาปูนมาผสมกันต่อ
ต่อห้องน้ำก็ เดินมาต่อเพิ่มนะ
อันนี้
นะมาดูทีนึง
มาก่อบอกพี่เอก
แต่ตอนนี้เหมือนปูนจะเหลือน้อยแล้วนะครับ
พอนี่นะ ฝั่งเตรียมฝั่งด้านหน้า
พอทาพร้อมกัน
นนคนพ่อก็ทำงานอยู่ตรงโน้นนะครับ
โอ้โหงานเดินไวมากไอ้ที
ใช
ถือว่าวัน่นี้โชคดีนะที่ก็ก็ไม่ได้
ก็ก็อันนี้ก็แถวแรกนะครับ
อันนี้ก็จะทำ
ไปทำงานด้วย นะก็เลยเดินทาง
ก็ต้อง
แบ่งเป็นห้องนะครับ
ต่อเนื่องเลย
สามแถว
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผมยังไงฝาก
แล้ว
โอเคครับก็จะ
ไอ้ หลังแถวๆนี้ก็น่าจะเป็นห้องน้ำนะครับผม
คลิปก่อน
นั่นแหละครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ